สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันที่เต็นท์ก้านเจริญยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีรถ 4 ประตูรถแต่งซิ่งเข้าใหม่นะคะ คันนี้ภูมิใจนำเสนอมาก เป็นรถรุ่น Toyota Hilux Revo DCab Z Edition J Plus Man 6 Speed นะคะ ลูกค้า เป็นรถกระบะแต่งซิ่งสำหรับหนุ่มๆที่ชอบกระบะแต่งซิ่งนะคะ คันนี้มาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่เลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมาชมภายในรถกันค่ะ บอกเลยว่าคันนี้ปีใหม่มาก แต่งซิ่งแต่งหล่อพร้อมใช้งานให้เลยนะคะ ลูกค้า นี่จะเป็นแม็กใหม่ยางใหม่แถมไปให้เลยค่ะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครที่ได้คันนี้ไป คันนี้ราคาขายเพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า ปี 2563 ด้วยค่ะ ปีใหม่มากนะคะ ลูกค้า ภายในรถนะคะก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา ไมล์น้อยนะคะ ไมล์น้อยค่ะวิ่งเพียงแค่40,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ 43,000 กว่าโลนะคะ บอกเลยว่าใหม่มากๆเลยนะคะ ภูมิใจนำเสนอคันนี้เลยเป็น4ประตูด้วยค่ะ ลูกค้า ราคาผ่อนเพียงแค่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ค่ะ ปี 2563 นะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ให้เลย แต่งซิ่งพร้อมใช้งานเลยนะคะ เครื่องเกียร์บอกเลยว่าช่วงล่างแน่นแน่นอนนะคะ ลูกค้า เครื่องเกียร์ช่วงล่างแน่นนะคะ รถสวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะน็อตไม่ขยับสักตัวใหม่ๆเลยนะคะ เอาใจสายซิ่งสุดๆไปเลยค่ะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากออกรถแต่ไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถที่เต็นท์ก้านเจริญยนต์ของเราได้นะคะ ออกรถที่นี่ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ฟรีประกันภัย ฟรีพรบ ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยนะคะ บอกเลยว่าที่เต็นท์ก้านเจริญยนต์นี้มีแต่คุ้มกับคุ้มนะคะ ลูกค้า และถ้าลูกค้าคนไหนอยากทราบรายละเอียดสำหรับคันนี้เพิ่มเติมนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามไปที่เพจ Facebook ของเรานะคะ หรือจะเข้ามาทดลองขับที่เต็นท์ของเราได้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้า แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ